ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ปุณปุณ ซี เอส กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแมงด้วงกว่างนะผู้ชมครับ
วันกินโดนัทเลยไหม ตอนนี้
ไม่แน่ใจว่าเป็นด้วงกว่างหรือเป็นด้วงแรดนะผู้ชมครับ
ซื้อซื้อใหม่
แต่เห็นมันตัวดำๆก็น่าจะเป็นด้วงกว่างหรือหรือไม่ก็ด้วงแรดนี่แหละ ผมขอเปิดมาดูก่อนนะผู้ชมเพราะว่าผมได้สั่งด้วงมาหนึ่งตัวนะผู้ชม อยู่ในใบไม้นะผู้ชมผมจะเปิดนี่ไงพี่ผมเห็นตัวด้วงแล้วผู้ชมเห็นปะ ข้างในอ่ะมีตัวด้วงอยู่ข้างในครับผู้ชมครับ
เลือกก่อนเลือกก่อน
มีตัวด้วงอยู่ข้างใน จะลองเปิดดู
อ่ะยังไม่กินยังไม่กิน
นี่
ข้าวไข่ทอดเหนียว
อ๋อยังไม่หิว
นี่ครับนี่ครับนี่คือตัวด้วงครับผม
อ๋อเขากินไปเยอะนะเมื่อคืน
ยังไม่หิว
นี่ นี่ครับผมครับนี่ผู้ชมครับ นี่คือตัวด้วงที่ผมสั่งมาจากร้านนะผู้ชมครับแต่ก็ก็ร้านเดิมนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมค่อยให้ดูท้ายคลิปนะ
เพราะว่าเธอไม่ได้เอาแฟตลง
นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะผู้ชม แต่ต้องระวังนะเพราะว่าเล็บมันจะคมมาก
นั่นออก
เวลาตอนขึ้นมาเนี่ยผู้ชมต้องเป่าทุกครั้งนะเพราะเพราะถ้าเกิดไม่เป่าเนี่ยมันอาจจะทำให้ เปื้อนได้นะผู้ชมดูอู้ดูเขาดิเขามันแรดเลยเดี๋ยว เห็นป่ะในกล้อง เดี๋ยวก่อน เห็นไหมผู้ชมเห็นเขาไหมนั่นน่ะเห็นป่ะผู้ชมเห็นเขาไหม อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะผู้ชมครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นพวกด้วงแรดมะพร้าวนะผู้ชม คือด้วงแรดมะพร้าวเนี่ยมันจะเป็นด้วงที่แบบว่าจะชอบกินพวกขุยมะพร้าวชอบเจาะต้นมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะผู้ชม
แปรงยังขาดเลยเหรอ
อืม โหยเดินไวมากผู้ชม
โอ้ยยังไม่แห้งเลย
แต่เจ้าด้วงตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยบินเท่าไหร่นะ คือผมรู้สึกว่าถ้า ถ้าเกิดเป็นด้วงตัวอื่นเนี่ยอย่าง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 เช่นพวกด้วงคามพวกแมลงทับอะไรเงี้ย ถ้าปล่อยให้มันเดินบนมือไปสักพักมันอาจจะมีอาการกางปีกแล้วก็บินได้นะผู้ชม อย่าอย่าเรียกว่าอาการดีกว่า อย่าต้องต้องเรียกว่าสัญชาตญาณนะผู้ชม นี่เห็นปะนี่คือด้วงนะผู้ชมครับที่ผมสั่งมาในวันนี้นะเขาก็จะให้ใบไม้มาเป็นแบบแบบนี้นะบางบางชนิดเขาก็อาจจะให้พวกขุยไม้ อาจจะให้พวกขี้เลื่อยขี้เถ้าอาจจะให้พวกขี้ดินอะไรอย่างนี้นะใส่เข้าไปในกล่องแล้วก็ทำให้ ทำให้น้อนด้วงเขาสามารถที่จะมุดเข้าไปได้นะผู้ชมเพราะว่าผมผมเคยครั้งหนึ่งคือตอนตอนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยมีเพื่อนผมคนนึงเขาไปซื้อด้วงมาใช่ไหมแล้วผมก็ขอด้วงเพื่อนผมจับปั๊บคือด้วงไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นด้วงแรดนะ ตอนมันมุดมือผมคือแบบว่ามันจะมันมันจะขุดขุดขุดอ่ะผู้ชม อืมเห็นป้าเนี่ยเขาเหมือนแรดเลย ผมว่ามันน่าจะใช้เขามันนั่นแหละที่สำหรับมุดดินมุดอะไรนะผู้ชม
ไม่มันกัดหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการจับตัวด้วงนะผู้ชม ถ้าเกิดเป็นด้วงแรดหรือด้วงอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเขานะผู้ชม ตอนที่มันกำลังจะเดินตกโต๊ะผู้ชมก็จับตรงเขาเนี่ยจับตรงเขาแล้วก็ วิธีการจับจับอย่างนี้นะผู้ชมเนี่ยจับอย่างนี้มันก็จะไม่กระดุกกระดิกไปไหนนะผู้ชม จับอย่างนี้จับอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าวิธีการจับไม่ให้มันโน้มตัวมาโดนมือเราให้ได้ แล้วก็ต้องจับอย่างนี้นะผู้ชมดูนะ นี่จับอย่างนี้แล้วก็จับข้างหลังนะผู้ชม แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะไม่กระดุกกระดิกไปไหนนะ มันก็จะดิ้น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 นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเลยผมจะปล่อยเขาไปแล้วนะผู้ชม นี่คือด้วงที่ผมสั่งมาในวันนี้นะ เป็นด้วงแรดมะพร้าวนะคุณผู้ชม ตอนแรกๆคิดว่ากว่างชนนะคุณผู้ชม เพราะผมเห็นว่าผมผมผมนึกว่ากว่างชนตัวเมีย ผมผมผมก็เลยสั่งมาแต่ที่จริงเป็นด้วงแรดนะคุณผู้ชม อืม เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะสั่งพวกกว่างชนมา พวกกว่างตัวเมียมา กว่างฮักอะไรมานะคุณผู้ชม พวกคราวที่แล้วสั่งด้วงคามมาแล้วก็ แล้วก็ด้วงไอ้นี่ด้วง เออ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรบินมาวะ เฮ้ย นั่นอะเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรไม่รู้บินมา ไม่รู้เป็นด้วงเหมือนกันหรือเปล่านะ เห็นบินจากทางนี้นะ ไปนู่นแล้วครับผู้ชมครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้ในกล้องบันทึกได้หรือเปล่า เมื่อกี้มันโฉบหัวผมไป เค คือผมสั่งแมลงทับมานะ เอ้ยไม่ใช่สั่งแมลงทับ คือแมลงทับผมไปจับมาไงผู้ชม แต่ว่าด้วงคามกับด้วงแรดมะพร้าวผมผมสั่งมานะผู้ชม แต่ แต่ว่าด้วงทับทิมเนี่ยผมไป เจอมานะอยู่ข้างๆบ้านตรงนี้คลิปที่แล้วถ้าใครจำได้นะที่เคยดูกันไปนะผู้ชมโอเค ก็สำหรับด้วงพวกนี้นะผู้ชมครับก็ร้านเดิมแล้วผมจะให้ดูร้านนี่ร้านอยู่ตรงนี้ นี่ครับผู้ชมครับร้านร้านเดิมนะผู้ชมครับเจ้าเก่าเลยนี่ เปิดร้านแล้วนะครับ มันไม่มันไม่มีชื่อร้านนะผู้ชมครับ มันจะเป็นลักลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะผู้ชม นี่ผมก็จะไปชอบไปสั่งด้วงเข้ามานะผู้ชม <laughs> ชอบไปสั่งด้วงเพาะเข้ามานี่นี่ อืม อืม คือจริงๆเนี่ยคือผมไม่ได้สั่งเอง ผมให้แม่สั่งให้นะผู้ชม ด้วงพวกนี้ นี่ Facebook ผมก็ยังไม่มีเลยมีแต่ TikTok นะผู้ชม มีแต่ TikTok กับ YouTube นะผู้ชม คือเมื่อกี้เนี่ย คือเมื่อกี้ผมให้ไปดูแล้วใช่ไหมว่า คือผมบอกไปแล้วว่าผมสั่งด้วงคามกับด้วงตัวนี้มานะผู้ชมครับ คือแมลงทับเนี่ย คือถามว่าตอนนี้มันอยู่ไหนก็อยู่ในกล่องนี้นะผู้ชมครับอยู่ในกล่องนี้โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่มารีวิวตัวด้วงเฉยๆนะผู้ชมครับ ก็คือถ้าคราวหน้าอยากให้ผมสั่งด้วงอะไรมาก็ฝากคอมเมนต์บอกนะผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นด้วงเฮอร์คิวลิสพวกด้วง มูชิคิงหรือไม่ก็ด้วงอะไรที่มันอยู่ประเทศญี่ปุ่นหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยผมไม่สามารถที่จะสั่งได้นะก็เอาพวกด้วงที่อยู่ในไทยก่อนนะ เช่นด้วงดอกไม้ ด้วงกว่างชน ด้วงกว่างตัวเมีย ด้วงครีมอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ว่ากันไปนะผู้ชมถ้าถ้าอยากให้ผมสั่งตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างคลิปนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ผมก็ขอลาไปลาลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายผู้ชม อืม ก็ไม่รู้คลิปนี้ YouTube มันจะปิดคอมเมนต์หรือเปล่านะ เพราะว่า YouTube เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ใหม่คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเป็นเสียงเด็กแล้วก็มาพูดในใน YouTube เนี่ยมันจะไม่ให้เราคอมเมนต์นะผู้ชม อืม ก็วิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอ้โหด้วงนี่มันมุดดินอยู่เลยคุณผู้ชมมุดบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลย อืม ก็สำหรับคลิปคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย